ล่าสุดนะฮะผมโดนมิจฉาชีพโทรมาขู่นะฮะ ในหัวข้อที่ผมแบบโอ้โห งงมากเลยก็คือผมไป ช่วยเหลือคนอื่นนะฮะ ก็คือมีคนที่แบบไปกู้สินเชื่อมิจฉาชีพมา แล้วเขามาปรึกษาผมนะฮะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับในวันที่มิจฉาชีพโทรมานะมาโทรมาบอกว่า ใช้เบอร์อาจารย์ออกไหมนะเสียงเข้มๆมาเลยใช้เบอร์อาจารย์ออกไหม ผมก็บอกอ๋อใช่ครับผม แล้วเขาก็บอกว่า อาจารย์ถ้าอาจารย์อยากจะมีชีวิตที่ปกติอาจารย์เลิกยุ่งได้แล้วนะเกี่ยวกับเรื่อง ช่วยเหลือคนอะไรเงี้ย ผมก็งงว่าอ้าว ผมไปยุ่งอะไรปกติก็ไม่เคยยุ่งเรื่องของชาวบ้านนี่หว่านะใครจะเป็นยังไงผมก็ไม่เคยได้สนใจจนกระทั่ง มิจฉาชีพเนี่ยนะเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยนะไปช่วยเหลือคนนึงที่เขาเป็นคนที่ไปกู้เงินจากแอปเถื่อนมาแล้วปรากฏว่า เขาเนี่ย ไม่คืนเงินไม่ไหวว่างั้นเถอะเพราะดอกมันโหดไง เขามาปรึกษาผมแล้วผมก็ เห็นใจ แล้วก็ช่วยไป ซึ่งตอนที่ผมช่วยเนี่ยนะฮะผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ที่แม่นเรื่องกฎหมายผมก็เลยโทรไปหาลูกพี่ลูกน้องผมซึ่งเป็นน้องชายนะเนาะลูกพี่ลูกน้องกันที่เขาเป็นทนายความ ผมก็โทรไปปรึกษาเขาให้แล้วก็เอาข้อความที่ น้องเขาบอกนะ ที่เป็นทนายความเนี่ยบอกก็เอามาให้คนเนี้ยนะช่วยคนนี้ ช่วยกันจนรอดนะจนแบบเขาไม่ต้องไป เสียดงเสียดอกอะไรเพิ่มเติมก็คือก็จ่ายต้นไปแค่เท่าที่เขาจ่ายตอนแรกนะจบไปแล้วนะ จบไปยังไม่ทันได้ถึง วันนึงเลยนะฮะ มิจฉาชีพคนนี้โทรมาหาผมแล้วเขาก็บอกว่าผมเนี่ย เหมือนกับว่าไอ้คนที่มาขอความช่วยเหลือผมเนี่ยแคปข้อความที่คุยกับผมเลยแล้วส่งไปหาเขามิจฉาชีพนะ ว่าเนี่ยอาจารย์เขาแนะนำมาอย่างนี้อะไรคุณจะทำตรงนี้ไม่ได้คือแบบ แคปข้อความผมไป ก็เลยซวยเลยนะฮะมิจฉาชีพก็ตามมาบอกว่าถ้าเกิดผมยังยุ่งอีกนะฮะ ผมยังยุ่งเรื่องนี้อีก เขาจะ ทำอะไรก็ไม่รู้แหละเขาบอกว่าอาจารย์น่าจะอยู่ไม่สุขนะตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะว่าบ้านเมืองก็มีกฎหมายอยู่ก็ไม่ได้กลัวอะไรจนกระทั่งแบบไม่กี่วันถัดมาก็คือ Facebook Page โดนแฮ็ก Facebook Page ที่เวลาผมให้คนมาปรึกษาอะไรเงี้ยก็จะปรึกษาในเพจใช่ไหมปกติวันนึงมีคนปรึกษาเยอะนะครับผมก็จะตอบแชท แต่ว่าตอนหลังๆตอบไปได้ประมาณเกือบอาทิตย์นะฮะเพิ่งจะให้น้องที่เป็นเอกคอมนะเป็นครูเอกคอมที่โรงเรียนช่วยแก้ไขให้จนกระทั่งแบบได้นะได้เพจคืนมา เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมฮะผมอยากจะบอกแบบนี้ว่า เป็นอย่างนั้นก็ไม่ว่าหรอกนะคุณจะแคปอะไรของผมที่คุยก็ไม่ว่า ขอให้คุณปลอดภัยก็พอแล้วขอให้คุณรอดพ้นจากวิกฤตก็พอนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนก็คือ เวลาคุยกับผมในแชทหรือว่าอะไรเงี้ยนะฮะพยายามอย่าส่งอะไรที่เป็นเอกสารส่วนตัวมาเพราะว่ามีบางคนน่ะผมยังไม่ทันได้ตอบแชทอะไรเลยนะส่งมาปั๊บบางทีส่งบัตรประชาชนส่งทะเบียนบ้านไว้ผมดูอย่าทำแบบนั้นนะครับอย่าทำแบบนั้นแต่คุณไม่ต้องห่วงนะ เวลาคุยกันเสร็จปั๊บปรึกษากันเสร็จปั๊บเนี่ยผมจะลบแชททิ้งทันที นะเพื่อป้องกันเวลาผมก็รู้อยู่แล้วว่าเทคโนโลยีอ่ะมันอาจจะโดนแฮ็กเมื่อไหร่ก็ได้มันอาจจะ มีปัญหาเมื่อไหร่ก็ได้ผมก็เลยคุยเสร็จปั๊บผมลบผมเคลียร์ข้อความเลยนะฮะของแชทเพจนะไม่ต้องห่วงส่วนใครที่ไม่ได้มีข้อความที่แบบว่าที่เป็นเอกสารส่วนตัวเนี่ยผมก็จะเก็บไว้นะส่วนใครที่เป็นเอกสารส่วนตัวที่ผมดูแล้วว่ามิจฉาชีพเนี่ยถ้าเกิดว่าแฮ็กเฟซผมได้เนี่ยแล้วคุณก็อาจจะไม่ปลอดภัยเนี่ยผมจัดการเคลียร์ให้ก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าผมค่อนข้างเป็นห่วงนะท่านผู้ชมนะครับผมก็ประมาณนี้นะมาแชร์เรื่องราวให้ฟังนะครับผม ช่วยเหลือเขาจนเราแบบซวยไปด้วยนะฮะโดนแฮ็กเพจก็ยังคงเหมือนเดิมนะ ยังคงมีความตั้งใจเหมือนเดิมว่าจะยังคง ให้คำปรึกษาต่อไป นะ <coughs> เบอร์โทรที่เขาโทรมาเนี่ยมันเหมือนเป็นเบอร์ต่างประเทศนะ เพราะว่ามันดูแปลกๆนะผมก็ไม่สนใจนะแต่ยังคงทำต่อไปนะชีวิตนี้ก็ทุกคนมันต้อง สู้อะแล้วผมก็คิดว่าถ้าชีวิตเดียวตรงนี้ทำให้เกิดประโยชน์ของใครหลายๆคนแล้วก็ผมก็ยังคงทำต่อ นะ ผมยังทำต่อนะครับผมไม่ได้เลยบากแรงผมนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปที่ เป็นเกี่ยวกับสินเชื่อด้วยแล้วก็ผมจะทำคลิปสอนวิธีการหาเงินด้วยนะเอามาฝากท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เราจะลงให้เป็นระบบมากขึ้นนะครับผมจะได้ทำรายการสอนหยิบเหมือนกับว่าจับมือท่านผู้ชมหาเงินเลยนะผมจะทำรายการประเภทนี้ด้วยลงไปในช่องนะครับก็ถ้าใครชอบข้อมูลเหล่านี้อย่าลืมกดติดตามช่องขวัญใจชาวบ้านนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวไปทำงานแล้วนะครับ